กับสวัสดีจ้า มาพบกับพ่อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วคือเก่าจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เนาะตอนนั้นบ่ายประมาณบ่าย3โมงกว่าเนาะทัดดาวก็ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะตอนที่ว่ามืดฟ้ามัวดินแล้วก็ตอนที่ว่า ลมพัดมาแล้วก็ ท้องฟ้านี่ก็มืดแดงเนาะมีแต่ลมเนาะจ้าพี่น้องจ้าสรุปแล้วฝนก็บ่ตกเนาะบัดทีนี้ ตำบลละหานนาท่านางแนวนี่บ่ตกจ้าตกไปทั้งก้านเหลืองเนาะจ้าพี่น้องจ้าจนว่าน้ำท่วมต้นไม้หักเนาะลมแฮงหลาย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆเนาะจ้าพี่น้องจ้าทัดดาวก็พามาเบิ่งบรรยากาศนำบ้านนอกบ้านนาเฮาแต่ว่าบ่ นี่เด้อจ้าพี่น้องบ่ สมกับเป็นบ้านนอกบ้านนาเนาะความเจริญซุมื้อนี้นำบ้านนอกก็มีถนนลาดหยอกลาดยางเนาะจ้าพี่น้องจ้านี่ก็สิเป็นภูเขาจังหวัดชัยภูมิเนาะคันผู้ใดมีรถใหญ่ นี่ไปเที่ยว ทุ่งดอกกระเจียวก็สิงามเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงที่บ้าน ทุ่งดอกกระเจียวบานเนาะจ้าพี่น้องจ้านี่ก็สิเป็นบรรยากาศยามแลงๆประมาณ5โมงโดยประมาณเนาะบรรยากาศงามงามเบิ่งทัดดาวสิซูมให้เบิ่งจ้าพี่น้องโทรศัพท์ก็พังแล้ว นี่ล่ะจ้า ยืนเบิ่งของแท้บรรยากาศของแท้นี่งามงามเด้อจ้า FC จ้านี่ก็ ภูเขาหลังจากที่ว่าฝนตกเนาะก็สิมี หมอกมีหยังจั่งซี้แหละอยู่นำภูเขางามขนาดจ้านี่ ผู้ใดอยากสิมาเยี่ยมชมก็มาได้เด้อจ้านี่บรรยากาศยามแลงๆแต่ว่าแต่ละมื้อนี่ความงามมันก็สิบ่คือกันเนาะ โอ้ย งามคักงามแน่ ว่าแม่นอยู่เมืองนอก ว่าแม่นอยู่สวิตเซอร์แลนด์ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาจ้ะ ทัดดาวก็เอามาฝากเนาะ หลังจากที่ว่าฝนตกเนาะ แต่บ่รู้ว่าแลงนี่สิตกอีกบ่นี่ บรรยากาศหนองละหานเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็ยังโชคดีที่ว่าฝนบ่ตกแฮง แล้วบ่มีน้ำหนุนมาทางแม่น้ำซี แล้วมันก็เลยระดับน้ำก็เลยแบบว่าปกติเนาะ เพราะว่าตอนแรกที่ว่า 4-5 มื้อมาฝนมันตกนี่ น้ำก็หลายจั่งซี้นะ มันก็เลยเฮ็ดให้น้ำซีนี่มาเร็ว แล้วมันก็ท่วมออกมาหนองละหานเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่บรรยากาศงามคักงามแน่ ทัดดาวเอามาฝากจ้า สำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็ฝากไว้ส่ำนี้ พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สรุปแล้วฝนบ่ตกเด้อจ้า บ๊ายบาย